คลัสเตอร์ไม้ดอกไม้ประดับเป็นการสร้างความเชื่อมโยงกันระหว่างผู้ประกอบการตลอดจนกระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ หรือตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ และสามารถจัดจำหน่ายได้ทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงเชื่อมโยงให้ เอส เอ็ม อี เข้าสู่ห่วงโซ่อุปทานของธุรกิจขนาดใหญ่ กระบวนการพัฒนาดังกล่าวจะเน้นการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาเป็นแนวทางหลัก สอดรับกับนโยบายการวางรากฐานระบบเศรษฐกิจสู่อนาคตในการสร้างผู้ประกอบการยุคใหม่ โดยยกระดับพื้นฐานผู้ประกอบการจากฐานรากไปสู่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ยุคใหม่ ตามแนวทางกลุ่มเป้าหมายและทิศทางแผนงาน ให้สอดคล้องกับแผนการพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันอย่างยั่งยืนของประเทศต่อไป โดยทางเรามีพื้นที่เป้าหมายถึงกลุ่มเป้าหมาย หก คลัสเตอร์ เริ่มตั้งแต่คลัสเตอร์ต่อเนื่อง สาม คลัสเตอร์ จังหวัดเลย จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดเชียงใหม่ และคลัสเตอร์ใหม่ สาม คลัสเตอร์ จังหวัดนครนายก จังหวัดสุพรรณบุรี กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล สำหรับกิจกรรมพัฒนาคลัสเตอร์ไม้ดอกไม้ประดับ ภายใต้โครงการสนับสนุนและพัฒนาคลัสเตอร์ เอส เอ็ม อี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถสร้างและส่งเสริมให้เกิดความเชื่อมโยงกันระหว่างผู้ประกอบการในกลุ่มคลัสเตอร์ไม้ดอกไม้ประดับ คลัสเตอร์ไม้ดอกไม้ประดับทั้งต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ ให้เป็นคลัสเตอร์ที่เข้มแข็งได้ โดยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาพัฒนากระบวนการผลิต และระบบการบริหารจัดการ รวมไปถึงการออกแบบผลิตภัณฑ์ และบริการให้ได้คุณภาพมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ ซึ่งจะเป็นการยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีมูลค่ามากขึ้น ลดต้นทุนในการดำเนินธุรกิจ หรือมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจได้สูงขึ้นต่อไป